คือแวะห้องนี้ปุ๊บเจอน่ารักเขาก็จะไปพี่เขาเพื่อนๆเขาจะไปเก็บ moment น่ารักน่ารักเวลาผมเข้าไปแซวคนนู้นแซวคนนี้ไปเล่นมุกกับคนนู้นคนนี้หรือว่าเวลาเข้าไปให้กำลังใจน้องๆอะนะ เราก็จะเจอกันในทุกห้องน่ารักมากๆยิงธนูดอกเดียวยังเก็บทันนะคิดดูดิ
เขาบอกติด GPS
ไม่ได้ยิงเป็นร้อยดอกอะไรนี่
ไม่บางห้องยิงดอกเดียว
เขาบอกติด GPS
เอา
บางห้องเข้าไปยิงธนูปุ้งเฮ้ย เฮ้ยเก็บทันได้ไงวะน่ารักมากๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะเหนื่อยเอง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วง moment ที่เราได้รู้จักกันหลายๆคนหลายๆห้องเป็นอะไรที่น่ารักมากวันหนึ่งก็เราก็จะกระจายกระจายหายกันไปเองนั่นแหละแต่ว่าก็น่ารักขอบคุณทุกช่วงเวลาช่วงนี้
อืม ดีมากเลยค่ะ
ธนูกามเทพนะครับผมก็สติกเกอร์ของพวกคุณวันนี้จะเปลี่ยนเป็นธนูและนู่นนี่เป็นไปหมด
อันนี้ออกไปประมาณเกือบ60 ขวด
อันไหนเอ่ย
ทำไมถึงออกไปยาย้อมผมตัว้นี้ดีอย่างไร
โอ เป็นโฟม สีสม่ำเสมอเนี่ย
ขอโทษทีนะครับวันนี้พอดีเซ็ตผมมาเลยไม่ได้ย้อมกระบาลให้ดูแต่ว่า
ต้องกระโดดกลาง
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะย้อมผมเลือกไว้แล้วมีสีอะไรบ้างวันนี้
Fresh Light Foam ป้าติ๊งใช้เลมอนบอลมาตั้งแต่เป็นสาวๆเลยอะใช้มานานมากตัวเนี้ย
สีสวยนะ
ใช่ มันเป็นโฟม มันเป็นโฟมพอสระแล้วแบบสีมันจะสม่ำเสมอใช่ สีจะสม่ำเสมอ
เดี๋ยวพี่แซมเขาจะย้อม ทั้งผมพี่แซมเขาเลย มาแบรนด์นี้ไหนใครรู้จักบ้างมีหลายคนรู้จักอยู่แล้วแบรนด์นี้เขาดังอยู่แล้วนะครับแล้วก็จำหน้ากล่องง่ายมากๆด้วย
ค่ะดังมาก อุ้ยราคาดีมากเลย
วันนี้เพียง129 บาท
โอ้
ยาย้อมผมรุ่นใหม่ๆแล้วก็ที่สำคัญเขาออกแบบมาแบบว่าไม่ทำให้ผมมันเสียเหมือนแต่ก่อนด้วยนะ
อ่า
คือย้อมแล้วมันไม่ได้แบบว่าทำร้ายเส้นผมของคุณขนาดนั้นแล้วแบบเป็นโฟมเนี่ยข้อดีคืออะไรผมเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ผมย้อมผมบ่อยอยู่นะครับแล้วเวลาย้อมเนี่ยย้อมเองด้วยสีเนี่ยติด
ใช่ อ่า อ่าสีมัน
มือหมดเพราะผมไม่ชอบใส่ถุงมือแต่ว่าตัวนี้เป็นแบบโฟม
อืม ใช่
เป็นแบบโฟมเนี่ยใช้ง่ายนะครับป้าติ๊งเคยใช้ยี่ห้อนี้ปะเนี่ย
ใช้ง่าย ใช้มาตั้งแต่สาวๆเลยกล่องเลมอนบอล
ใช่เปล่าเช็คดิเขาเปิดมากี่ปีแล้วยี่ห้อเนี้ย
แต่ก่อนมัน <laughs> ตั้งแต่หลายปีหลายปีตั้งแต่กล่องละ300กว่าบาทอะไปซื้อในห้างอะใช่พอหมดเราต้องใช้เลยสีเลมอนบอลนะของป้าติ๊งนะแต่ว่ามันสวยทุกสีมันเป็นโฟมมันง่ายค่ะเราไม่ต้องไปที่ร้านก็ได้ทำเองได้เลยจ้ะ